ืนกนั๊มเลมึงไใครวะบ้ามึงกันเธอคนนี้เป็นคนมักลามักเมามักรัวนี่ลุงมูจากน้องกะน้องนี่เด็ดสุดนี่หมูบ้านนี่แหละนะนี่แต่ที่มักที่สุดรออาาเปิดมาของกรุงเทพ นนหัวกรุงเทพพี่กะเจ้าบอบบี้นะฮะบอี้ัวกรุงเทพแกเจ้าหัวบัไดกับบี้มต้องไปนุ่งผ้ามึงส้นมึงมาตามเดินเจ้งตงเนเตงตัวมึงเป็นพี่บ้า ไอแวนเขาชอบความเป็นเหนือความเป็นสาวเหนือสาวเหนือแบบออริจินอลนะต้องคุดความเป็นไม่มีร้านนะเอาออกมาใื้ได้ส้มส้นะมมึงทาให้เป็นเต่าซสนหน้าเปื่อนแล้วมึงก็หอโอ้ยดังๆัะจีกี่ไม่ได้ม่ได,ได้มันต้องหองจะกีมึงอา่าอินเตอร์หน่อยเป็นฝรั่ง yeah. อย่าไ่เขาชอบความเป็นเมืองนะบ้าอันมึงจะต้องเป็นแบบสาวเหนือเนื้เดจ้าจ้าอ้ยเป็นไรปะครับ อยากมีแฟนล้วสักทีอยากมีแฟนแล้สีอยากมีแฟนลสีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คดีอยากมีแฟนลสัีอยากมีแฟนแล้วเธอเป็นคนก็คงดีที่บ้านส้มปอยมีตินาติดจอยเตือนเจ้าติดจอย ที่มึงจ้างไปคุดง,งูสิงมาแกงนะก้า้อปล่อยกินงูสิงด้วยอ่ะครับ